สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องตองแกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะนะครับ นี่นะครับ จะเป็นหนุมาน เชิญธงนะครับ ก็จะมี8กรนะครับ นี่ครับมาดูใกล้ๆกันนะครับ แกะจากไม้งิ้วดำนะครับ ก็จะมีหนุมานเชิญธง2องค์นะครับ ลูกค้าสั่งมานะครับ ก็จะมีพระพิฆเนศด้วยนะครับ นี่นะครับ ขนาด พอเหมาะนะครับ ใหญ่กว่าเหรียญ10นะครับ กำลังห้อยคอสวยนะครับ นี่ก็จะเป็น พระพุทธชินราชนะครับ แกะจากไม้งิ้วดำเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่นะครับ มาดูองค์รวมกันนะครับ เริ่มจากท้าวเวสก่อนเลยนะครับ พระพิฆเนศนะครับ นี่ครับมาดู ใกล้ๆกันนะครับ หนุมานเชิญธงนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามกันมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0821378166 หรือทาง ID ไลน์ก็ 0821378166 หรือทางเพจ Facebook นะครับ พิมพ์ว่าร้านสยามพุทธานะครับ ก็จะพบนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ